ถ้าชีวิตยังไม่สุดพี่ต้องมาหยุดที่คันนี้อะพี่ Ford Everest ตัวท็อปสุดออกใหม่ล้านแปดวันนี้ผมขายแค่แปดแสนกว่าพอ save ไปเป็นล้านครับพี่ และให้ดูครับ รถมือสองแล้วไง สภาพป้ายแดงแล้วกันครับพี่ ยางใหม่ปียี่สิบสองครับผมจัดให้กับลูกค้าเลย และยังไม่พอนะพี่แปดแสนกว่าใช่ไหมโปรโมชั่นล่าสุดของผมครับนำแบงค์สิบมาแลกได้อีกแสนถ้ามันเป็นส่วนลดเหลือเจ็ดกว่าครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่ให้เมื่อกี้เลยนะครับใครอยากได้เงื่อนไขนี้สิบคนแรกเท่านั้นกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาครับคิดแล้วคอมเมนต์ว่าสุดจัดเลยครับพี่ ลองดูเอาครับ everest สามจุดสอง ตัวท็อปสุดนะครับโอ้โหเบาะครีมเบาะไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยคันนี้ตัวท็อปๆเลยครับลูกค้าขับสี่มีซันรูฟเต็มบานเลยนะเป็นไงสุดยอดไหมนะครับเหมือนที่บอกพี่ ถามว่าวันนี้พี่มีเงิน เจ็ดแสนกว่าอยากขับ พี พี วี ไม่มีทางแน่นอน เอส ยู วี ก็ได้แค่ตัว low แต่มาหาป๊อปสุดแน่นอนพี่ ใครๆก็รู้นะครับ อย่าลืมใครสนใจ ติดต่อเข้ามา at popk นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกทาง Facebook YouTube TikTok ป๊อปไอสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ